ออกไปดูว่าพายุหิมะเข้าเนี่ยแล้วเราใช้ชีวิตอะไรกันยังไงนะคะ
จะเอารถออกกันยังไงเอ่ยก่อนตอนนี้
สวัสดีค่ะ Welcome to Mookki Diary Channel นะคะ วันนี้พายุหิมะ เข้าแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยมุกก็อยู่ที่นิวเจอร์ซีย์นะ เดี๋ยววันนี้นะคะ มุกจะพาทุกคนออกไปดูว่าพายุหิมะเข้าเนี่ยแล้วเราใช้ชีวิตอะไรกันยังไงนะคะ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพายุหิมะเข้าเนี่ยก็คือใช้ชีวิตอะไรไม่ได้เลยนะ คือไม่สามารถออกไปไหนได้เลย เพราะว่าถนนเนี่ยมันโดนหิมะปกคลุมให้เต็มไปหมดนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีรถของเทศบาลหรืออบตเนี่ยเขาจะมาเข็นหิมะออกไป จากถนนของเราเนี่ย แต่มันก็ยังอันตรายที่จะขับรถอยู่ดีนะคะ เขาบอกว่าขับรถตอนที่หิมะเกาะถนนเนี่ยเหมือนเราเล่นสเก็ตอยู่ในลานสเก็ตน้ำแข็งเลยทุกคนคือลื่นมากนะคะ เขาก็ไม่แนะนำให้เดินทางออกไปไหนวันนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมุกจะพาทุกคนไปดูแค่หน้าอพาร์ตเมนต์ของมุกเฉยๆนะ มุกก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ว่าเวลาพายุหิมะเข้าเนี่ยมันเป็นอะไรประมาณไหนเนาะ จริงๆแล้วอะตอนนี้คือมันขาวโพลนไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะป่ะเดี๋ยวมาเริ่มจากการแต่งตัวของมุกเลยนะคะ ว่ามุกจะแต่งยังไงบ้างเนาะ มุกก็จะใส่ scarf ก่อนนะคะ scarf แล้วก็ เดี๋ยวมุกจะไม่ใส่หมวกนะ เพราะว่ามุกมี hoodie อย่างนี้ ข้างในอะมุกไม่ได้ใส่อุ่นอะไรมากนะ เพราะมุกไปแค่แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตใหญ่แล้วก็หนักมาก แต่ตัวนี้ถ้าใส่เข้าไปแล้วก็คือ หายหนาวเลยกันเลยทีเดียวเชียว โอเค แล้วก็ เดี๋ยวมุกจะใส่กางเกงกันน้ำไปด้วย เพราะว่า ไม่อยากให้กางเกงเปียกเนาะ นี่ กางเกงกันน้ำ แต่งตัวเหมือนแหนมเลย โอเค แล้วก็ยังไม่หมด อันนี้เป็นรองเท้ากันหิมะนะคะ ก็จะใส่มันเข้าไป คือแหนมมากตอนนี้ แล้วก็ถุงมือ แบบใหญ่ ถุงมือแบบว่าหนา ถุงมือสกีเลยแหละอันเนี้ยเขาจะได้จับหิมะเล่นได้นะคะ ไป เอาไปกันเลย เอาละค่ะทุกคนไป ลุยกันเลย โอ้ ตกแรงนะเนี่ย ตกแรงนะ ดูดิ ว้าว ไป ลื่นค่ะทุกคน ดู นี่ แต่ว่ามันน่าจะมีคนมาคลีนตรงทางเลยนะ เพราะว่ามันมีรอยเท้าคนไงมันน่าจะมีคนมาคลีนนะ แล้วก็เห็นน้องไปเล่นตรงโน้น ทางนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ของมุกเองนะคะ โอ้คือ หนาวมากนะคะไปเดี๋ยวมุกจะพาไปเดินดูว่าแถวบ้าน ที่นิวเจอร์ซีย์เนี่ยเป็นประมาณไหน ก็มุกแต่งตัวมาแบบนี้ก็อุ่นพอสมควรนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะแบบออกไปสกีไปเล่นส sled อะไรจริงๆอ่ะ ก็มันต้องแต่งหนากว่านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปลองเดินดูในถนนอ่ะ จริงๆ ตรงนี้เป็นถนนหมดเลยนะคะ แต่ว่ามันปกคลุมไปด้วยหิมะเห็นไหม ก็มีรถขับ โอ้โห เขาก็กล้าขับเนาะจริงๆมันน่ากลัวมากเลยนะ มันแรงอ่ะ โอ้โห ดู เดี๋ยวจะมาให้ดูว่ามันหนาขนาดไหนนะคะ นู่นรถ clean หิมะ ก็คือมา clean อ่ะไปนี่
เดี๋ยวมุกจะลองเอาเท้าลงไปเหยียบดูนะว่ามันลึกขนาดไหนนะคะ คือมุกไม่สามารถจับกล้องให้มันดีๆได้เลยทุกคน เพราะมุกต้องใส่ถุงมือ ดูดิคือลึกมาก มุกรู้สึกว่าเหมือนตัวเองอะอยู่ในช่องฟรีซอะทุกคน คือมันหนาวมากประมาณ 12-15 องศาค่ะ อยากจะลองเอาตัวเองไปลงนอนในหิมะดูสักครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครถ่ายให้ เราก็ต้องตั้งกล้องถ่ายเอง เดินเอง นอนเอง นอนลงไป เจ็บมาก <laughs> เพราะว่าหิมะมันไม่ได้หนาขนาดนั้นไงทุกคน คือมันหนาน้อยกว่าที่มุกคิดไว้นะคะ คือลงไปแล้ว อึ๊บ เจ็บมาก
เอาละค่ะทุกคนคะ โห คือมันตกแล้วมันก็พัดแรงมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเดินเล่น ดูตรงนู้นนะคะ มันมีคนทำความสะอาดอยู่นะ ตรงทางเดินเนี่ย มันก็เลยเดินง่ายหน่อยนะ รถก็คือ ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะ ใครมีหมาก็ยังต้องออกมาเดินหมาอยู่นะคะที่นี่ มันก็มีคนเดินนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าพายุหิมะเข้าอย่างเงี้ย ออกไปไหนไม่ได้เลยนะ นอกจากแบบ ถ้ามีรถใหญ่หรือว่าแบบบางพื้นที่เขาก็คลีนถนนแล้วมันถึงค่อยออกไปได้นะแต่มันก็ยังอันตรายอยู่ดีนะ เพราะมันยังตกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันยังไม่หยุด มีแต่รถทรัคที่เขาทำความสะอาด
ตรงนี้นะคะมุกเดาเอาเองนะว่าเขาน่าจะทำการ ทำความสะอาดหิมะนะคะ ให้มันออกแบบจากทางเดินทางรถเข้ารถออกเนาะดูเครื่องมือสิแล้วหิมะเยอะขนาดนั้นแล้วทุกคนแล้วคือหนาวมาก
หิมะอย่างเงี้ยมันยังปั้น snowman ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันยังไม่แข็งพอที่จะปั้น snowman อ่ะ มันยังมีความ แบบบางเบาอยู่ เนี่ยถ้าเราใส่ถุงมือกันน้ำ แจ็คเก็ตกันน้ำเราก็จะจับทุกอย่างนั่งมันลงไป Into your face นี่นะคะ จะเอารถออกกันยังไงเอ่ยก่อนตอนนี้ Oh my god โอ้ โอ้โห ขนตาก็ยังเป็นหิมะ บ้าไปแล้ว โอเคค่ะทุกคน งั้นก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะ เพราะไม่ไหวแล้วหนาวมากเลย เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ไม่ได้ใช้ชีวิตออกไปไหนสรุปแล้วพายุหิมะ ไปไหนไม่ได้จ้า นอกจากเขาจะ clean ถนนเสร็จแล้ว หรือว่ามันหยุดตกแล้ว หรือว่ามันตกน้อยลงกว่านี้เนี่ย เด็กๆเขาก็จะตื่นเต้นเนาะออกไปสลง sled ไปเล่นแบบหิมะกันอะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยขึ้นเขาไปเล่นสกีกันเลยนะทุกคน นี่มุกไม่ไหวแล้ว ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย